เดิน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 
โอ้ยแม่น้ำยังเพียง
ชีวิตเที่ยวคือการเดินทาง มีเรื่องราวมากมายสองข้างทางบังเอิญ ชีวิต มีแต่จุดหมาย มารวมกันเดินทางด้วยดวงใจ
สบายมากดูจากหน้าพี่หญิงนะครับสังเกตได้ถึงความสบาย หน้ายังใสอยู่นะครับแต่สักพักจะเริ่มซีด
แกปวดหลังจะแย่
เอานี้เลยเนี่ย
ที่แล้วผมมารถ
เก้ามันไม่มีป้ายมันไม่เหมือนกรุงเทพที่ปกติมันมีป้ายเลยกองเรือ
ไปแล้ว
ตกลงทางไหนเนี่ย เอาข้างใน
ตรงทางไหนใช่ ให้เราดูสบายเนี่ยเราดูสบายกับเขาหน่อย
ไปเลย
ยังไง
พวกนี้ยังไงเนี่ย
ผีผ้าห่ม
ไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะ
นั่นอะไรเนี่ยหอเล่นกันหนึ่งเยะ
โอ้โห
น่าเคลียร์ไหม
แรงอะไรวะ รักกันมาก
พอ สักพักเลยอะผมว่าเดินได้สักประมาณกิโลน่าจะได้อะตอนนี้ก็ เริ่มเห็นครับพี่ๆทีมงานนะครับ ขับรถแล้วก็มองพวกเรานะครับมองแล้วก็ bye bye ยิ้มหน้า ยิ้มแบบสะใจใส่เรานะแล้วก็ขับผ่านไปผมว่าเอ๊ะยังไงเนี่ย ก็เริ่มทักท้วงกัน แล้วพอสักพักก็จะมีรถกระบะใหม่3 คัน
ลุงเขาไม่ขึ้นรถเลยนี่
จะเดินด้วยจะขึ้นรถ
คาราสีคาราสีพี่
คันละสีครับคันละสีคันละสีขึ้นเลยครับคันละสีครับ
แล้ว
ตามประกบคันละสีเลยครับคันละสีขึ้นเลย สีแดงคันนี้เลยครับสีแดง สีแดงคันนี้เลยครับ โอ้โชคดี รถมาแล้ว
โชคดีไงรถคันนี้ขึ้นเป็นรถแบบมีคอกเสร็จสับยืนค่ะยืนแล้วก็มีพี่โจมาร่วมอีกคนนึงแก๊งสีเหลืองเราก็ยืนกันคันอื่นก็นั่งก็แบบกระแทกกระแทกก้นก็คงเจ็บนะแต่ของเรายืนกันชิลสบายก็หลบต้นไม้กันนิดหน่อยอะไรเงี้ยออกแนวเป็นแบบเด็กแบบมีโอ่งสงกรานต์อะโอ่งอยู่บนกระบะแล้วก็แบบเอ้ยแล้วแซวคันนู้นคันนี้อะไรอย่างเงี้ยชอบชอบ
เอายัง
นี่เลยตัวต้นตอของเรา
ดึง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 
นั่งกระบะนะครับ
รถกระบะของผมมันจะมีถุงดำอะไรไม่รู้เต็มรถเลย ก็เลยต้องนั่งเบียดกัน3คนอยู่อย่างนี้เพราะว่าแบบสมาชิกน้อยด้วยไงก็มีแค่ตากล้อง1คนแล้วก็พวกผม3คน
แซงดิแซงดิแซงดิ แซงซ้ายโน่นโน่นแซงซ้าย ยกเบี่ยงให้ ยกเบี่ยงให้ไม่ต้องกลัว แล้วเราก็มากันเรื่อยๆแล้วคือข้างหลังเขาก็แบบเริงร่าทำตึ้งตึงตึงตึงเต้นอะไรเป็นบ้าบอไปอะไรอย่างงี้เราก็แบบคุยตะโกนคุยกันระหว่างรถ
ขึ้นรถกระบะ นั่งเดินทางมาแต่ระหว่างทางก็ไม่ได้ชิวๆนะครับเพราะว่าเป็นทางที่ ไม่ได้ลาด ปูนซีเมนต์อย่างหรูหราเป็นทางดินแดงแล้วก็มีหลุมอะไรเต็มไปหมดก็ต้องตึ๊กตักตึ๊กตักกันมาอะไรเงี้ย
พอถ้าหล่นก็คันนั้นก็หล่นก่อนนะ
ต้องค่อยๆเหยียบ
ชอบดอกอันนี้มาก
ต้นไผ่นี่มันต้องสูงมากเลยเนี่ยมันขึ้นมาขนาดเนี้ย
ไม่มีตรงนี้เองคนอ่ะ
ไม่นี่มันลึกนะเนี่ย
แต่ข้างทางหนูชอบบรรยากาศมาก คือหนูเป็นคนที่ชอบป่าเขา แต่ไม่เคยคิดที่จะมาทำเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงแต่นี่เหมือนแบบเรามาดูบรรยากาศด้วยแล้วก็มา ทำดีเพื่อในหลวงด้วยแล้วก็มาดูกิจกรรมของชาวบ้านใน อยู่ในชุมชนแบบนี้เพราะรู้สึกว่า มันตื่นเต้นนะแบบครั้งหนึ่งในชีวิตเรามาได้มีโอกาส มาทำโครงการแบบนี้มีโอกาส เป็นที่จุดสนใจของคนที่จะมาดูรายการที่กำลังจะถ่ายทำเลย มันเราอยากจะได้แบบถ่ายทอดความรู้สึกหรือว่าถ่ายทอดอะไรบางอย่างให้คนทางบ้านได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็นั่งได้ตรงนี้นั่งได้เท้าเราอย่ายอมเลยนะว่าระหว่างการเดินทางเนี่ย เส้นทางมันคือหันมากเพราะว่าหลุมเยอะมากก้นเรานี่ระบมมากค่ะแล้วก็แดดออกฝนตกไปเรื่อยๆแต่รถคันที่สองเนี่ยเขาจะยืนเอาแล้วคือจับมันก็แบบมั่นคงกว่าคือก้นไม่ต้องกระแทกอะไรเงี้ยค่ะ
บรรยากาศช่วงนี้ก็ค่อนข้างไปได้สวย
ไม่ใช่ พี่ว่าพี่เขาพักเถอะตั้งแต่นั่งรถมานี่พี่
ถนนก็ไม่ขรุขระมาก นั่งได้นะ
ที่ในหมู่บ้านที่เราจะไปอยู่เนี่ย เขาเป็น ไทยตอนนี้
เดี๋ยวนะพื้นที่เราอยู่ในประเทศเรา
ไทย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 
เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม
หลอกให้พวกเราเดินมาเกือบ2 โลนะฮะแล้วก็หลอกให้เรามาขึ้นรถอีกทีนะครับ
เขาเรียกว่าไม่เอามัวออกมาแล้ว เขาเรียกว่าแบบใช้ชีวิตเหมือนคนที่นี่ไง
ยังไง
ก็นี่
ขึ้นขึ้นลงลงแล้วชีวิต
ไม่ใครจะไปรู้โอ้โหบ้านคนแบบขึ้นมาขนาดนี้แล้วแบบลำบากอะทาง
คนที่นี่ ใช่ครับ
ค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้เอามา
โอ้ฉันแค่
เดี๋ยวก็หนาวเดี๋ยวก็แดดออกเดี๋ยวก็ฝนตกวนอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วพวกหนูก็เลยกลายเป็น เขาเรียกว่าเหมือนอะไรอะ เหมือนโดนแพ็คอยู่ในถุงพลาสติกอะค่ะเพราะว่าใส่เสื้อกันฝนแล้วหนูก็ดึงออกมาปิดหมดเลยปิดท้ายปิดหลังปิดหน้า
พอขึ้นบนรถแล้วเรารู้สึกว่า สภาพอากาศที่นี่มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ฝน8แดด4คือฝน8นาทีแดดอีก4นาที
โอ้ ฝนตกแบบสุดๆเลย
แล้วเราก็ถึงแล้วนะคะบ้านคลองเรือ นี่ ในใจคิดอยู่ตลอดทางว่า มันจะมีคนมา ปลูกบ้านหรืออะไรตรงนี้เหรอมันน่าปลูกตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะที่ในใจคิดเพราะว่าไม่น่าจะปลูกได้ แต่เห็นแล้วแบบ มันค่อนข้างเหมือนเป็นจุดศูนย์รวมอะไรสักอย่างหนึ่งอะที่มาตั้งอยู่ลึกอะ ไม่คิดว่าจะมีจุดศูนย์รวมใหญ่ขนาดนี้อยู่ในนี้
ก็จริงๆก็อาจสังเกตนะฮะ <coughs> ว่า ระยะทางแถวเนี้ยไม่มีเสาไฟฟ้าเลย ไม่มีเลย ที่แรกเนี่ยนึกว่าทีมงานจะหลอกอีกแล้ว ว่าไม่มีไฟใช้ แต่พอระหว่างทางที่มาเนี่ยเริ่มเชื่อแล้วว่า น่าจะไม่มีจริงๆคือไฟจาก การไฟฟ้าเนี่ยน่าจะเข้าไม่ถึง